พี่ดอ ขอบคุณนะครับโอเก่งโดนนะครับท่านผู้ชม ยกขึ้นโชว์ท่านผู้ชมหน่อยครับโอ้โห สุดยอดครับ มาครับโปรเก่งโดนแล้วครับท่านผู้ชม
ข่าว
โยนให้นะครับ วันก็ได้
By Aof like.
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ปะกับผมนะในวิถีวันหยุด By Aof like นะท่านผู้ชม โอเคนะครับวันนี้ผมนัดกับโปรเก่งไว้จะไปตกปลาดุกแถวลำน้ำแม่กวงนะฮะท่านผู้ชม วันนี้โปรเก่งอยู่พุ่นแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปตัวหาโปรเก่งกันนะครับผม ไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะครับไปครับท่านผู้ชมลุยโอเคครับท่านผู้ชมมาถึงหมายแล้วตอนนี้โปรเก่งมาแล้วนะฮะนี่นั่งอยู่นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลงเบ็ดอย่างก่อนนะครับ หมายลำน้ำแม่กวงนะฮะหลังร้านอาหารเรือนแพนะฮะท่านผู้ชม นะฮะตรงแถวๆนู้นนะฮะร้านอาหารเรือนแพนะครับ โปรเก่งนั่งอยู่นี่ละ กำลังลงเบ็ดได้สักกำเนี่ยฮะ ผมก็เบ็ดไม้มาหนึ่งหลังแล้วก็หน้าดินมา3 คันนะท่านผู้ชม ผมก็เก่งเอาหน้าดินมา2 กัน จอมทุ่น ติดฟอร์แถมกันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่ามันจะกินตันสักครับมือถืออยู่ในนี่โปรเก่งกินแล้วฮะตัวนี้ โอ้บัตันในตั้งกล้องเลย ติดกันแหน่ก็ติดเท่าบุ้งเหรอ
ติดเบ็ดนี่แก
ฮะ มันตันในตั้งกล้องตัวนี้ยืนอู้กันได้นี่ป่ายอกแล้วนี่ มาแล้วครับโอ้โหตายก็อย่าฮัก
พูดแค่
<laughs> สายน้อยไง
น้อยเนี่ย
รุดเหรอ มันรุดก้าปลาอยู่ในห้างก้า
รุดแล้ว
เอาผักบุ้งเอาบัวลอยแล้วนี่
คนเลยเอา อุ่นนี่เหรอ
เอ้ย
เนี่ยเอาใส่ไงดิ
โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องกันท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเกี่ยวเหยื่อก่อนนะฮะเหยื่อวันนี้ที่ใช้นะครับนี่ อันนี้สั่งตรงมาจากท้องทะเลเลยนะครับท่านผู้ชม
แข็งหัวช้าง
<laughs> นี่นะครับ หอยแครงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะกินก่อนนะครับท่านผู้ชม เขาถามว่า ซื้อมากินจะดีกว่าก็ครับหอยแครงนะฮะกิโลเป็น100 200นะครับผมมามักหอยครับท่านผู้ชมหอยนี่ผมมามักแต่ผมมักแหมหอยหนึ่ง
แต่ผมมักแหมหอยนึ่ง
<laughs> แล้วก็มีสำรองมานะฮะตับไก่ นี่นะฮะลองดูครับ มาแน่ครับผม เดี๋ยวเราจะลองหอยแครงกันก่อนนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับติดตามชมครับ
เลยอ่ะ
ใกล้สุกแล้ว นี่ฮะท่านผู้ชม สดสดขาวๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับท่านผู้ชม หอย
ได้ละไอ้คนงานเนี่ย นอกแล้วกัน
มาแล้วครับโปรเก่งโดนแล้วครับท่านผู้ชม มืดเลยมาหัน มืด มืดครับท่านผู้ชมมืดไปหน่อย มาแล้วครับของโปรเก่งมาแล้ว มาแล้วตัวเลขของโปรเก่งครับผมมาเพ่มาเพ่ มาแล้วครับ ของโปรเก่งใช้ไส้เดือนนะท่านผู้ชม นี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
่ ไซส์งามโอ้โห
มันยอดมาก
สุดยอดครับ
เดี๋ยวสแม่งของเก่านะ
พี่ดอ ขอบคุณนะครับโปเก่งโดนนะครับท่านผู้ชม มาแล้วโปเก่งโดนแล้ว ต้องไปเอาขึ้นที่มืดป่ะเนี่ยบาหัน
ก็ที่เต็งอีกแน่
ฮะ โปเก่งโดนเห็นตัวหนึ่งแล้วครับมาเห็นแล้วตอนนี้โอ้โหเหลืองซึ่งเปิ้ง
นี่เหลือสเต้
งามตัวนี้งาม
งามนี่งาม
ยกขึ้นโชว์หน่อย ยกขึ้นโชว์ท่านผู้ชมหน่อยครับโอ้โห
จัดเต้
สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด ไส้เดือนนะกินไส้เดือนเขากันเอาอันวัตถุดิบจากท้องทะเลมายังกินจากตัวเลยมันเลยเนี่ย นี่ก็ของโปเก่งกินนะครับตอนนี้ แต่มัน ฮะ มีตอดครับมีตอด ตอนนี้มีตอด ติดหรออีติดอยู่ โอ้ภาพยังมามัวป่ะ เสียดายมันไปขึ้นตัดมืดนะ
แก้มแม่
ฮะ มาหันนะ ขนาดเปิดไฟใส่ยังมาหันเลยเนี่ย เฮ้ยเสียดายมาขึ้นที่มืดเหรอ มาเห็มเร็วมาเห็มเร็วครับ
จ้ะนี่
หาอีกหนึ่งตัวครับผม โอ้โห
เดี๋ยวมันจามอ่ะ
ใส่งามๆทั้งนั้น
มันกินแวดเลย กินแวดขนาดนั้น
กินไส้เดือนมันล่ะ ที่ สุดยอดครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยครับท่านผู้ชม3ตัวแล้วครับตอนนี้โปรเก่งฮอตเลยวันนี้ฮอตแน่
หอยแครงไม่ทำงานครับ ใส่คอนเทนต์หอยแครงซะหน่อย กินขนาด
กินไส้เดือนเลย
มาปล่อยสายขนาดนั้น ไอ้แบบปิ๊กมูปิ๊กมูปิ๊กที่นี่เจ๊อะไรเนี่ย ยังเจอเนี่ย
โอเคครับท่านผู้ชม หอยแมลงเอ้ยหอยแครงเงียบกริบเลยตอนนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น ตับไก่นะฮะยังมีตับไก่แฮมหน่อยหนึ่งเดี๋ยวลองพอนะครับผมโปรเก่งใจไส้เดือนไป3ตัวแล้วตอนนี้นะตันโปรเก่งแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นตับไก่ครับส่วนหอยแครงนี่สงสัยต้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วล่ะ
จุ่มน้ำเนาะ
นี่ครับท่านผู้ชมเปลี่ยนเป็นตับไก่นะครับ นี่นะครับ
จับไก่คิดไม่แทนเลยอะ จับไก่คิดไม่แทนเลย
นี่สาวๆผมมันเนอร์นี่นะ
สาวๆเล่นงานครับ ถ่ายคลิป ใส่ไข่ไงนะ บอมเลยล่ะ โอ้ โอ้โอ้ใจเย็นเย็นเย็น หมดแล้ว หมดหมดหมด เอา เออเสียได้อะ เออคิดดูเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาเลยบอก
โอ้ โอ้
นี่เลย
งานนี้ปลาบุงโอ้
คิดอย่างเงี้ยพี่
ปลาบุงแจ็คเนี่ย พุทธระบัก และอะไร
รุดแล้วกัน พี่ปันหลังนี่ผมเหรอ ติดหลังนี่เหรอ ติดแล้วรุดไปแล้ว เดี๋ยวกัน เดี๋ยวอย่างติดเท่
เวลา
ติดครับท่านผู้ชม นี่
ถ้าเขามาเอาออกซะพี่มันได้จะได้นะ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็น่าจะประมาณ5 ทุ่มแล้ว
มันยาก
เดี๋ยว เก็บเบ็ดกันแล้วฮะเดี๋ยวจะปีกบ้านกันแล้วครับผม เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนเนาะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราดูปลากันนะฮะท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะครับ สุดยอดวันนี้การโปรเก่งอะโปรเก่งนี่3ตัว รุดแฮมโมโหกี่ตัววะเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันก่อนครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ อันนี้ผลงานโปรเก่งทั้งนั้นเลย นี่ โอ้โห3ตัว
นี่นะ
นะ นี่3ตัวครับของโปรเก่ง ผลงานโปรเก่งทั้งนั้นวันนี้กินไส้เดือนนะฮะ อาหารจากท้องทะเลนี่เงียบเหงาเลยครับวันนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวเราเก็บของกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วครับ
มันหลอกปลาชะโดยากเลยเนี่ย
โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บปลากันกลับบ้านกันครับผม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันละ ตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มแล้วฮะ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวว่ากันแถมกำนะครับกำลังนัดกับโปรเก่งวางแผนกันอยู่นะครับว่าจะไปที่ไหนกัน โอเคนะครับสำหรับที่นี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะหาสถานที่หาคลิปมันๆมาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ สำหรับที่นี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สุดยอด